ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Review Channel วันนี้เราจะดำดิฟลึกลึกเข้าไปใน2025 Toyota Hiace ยานพาหนะที a ce, a ity, owner, mover, a a ่เป็นการรีพิลเลชันในด้านความทนทานความสะดวกสบายและความเชื่อถือได้ตลอดปีวีเทอร์ยูเอบิสซิเนสโฮเนอร์อลาร์ดแฟมิลี่มูฟเวอร์หรือสำหรับคนที่กำลังมองหารถที่ประหยัดรถ Hiace น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่สำหรับรุ่น2025นี้จะต้องดูให้ดีก่อนลองมาดูกันเลยลองค้นหา At first glance, The exterior of the 225 0 Toyota Hiace u s and s t r a y t o Far from the familiar. It still got that tall, boxy shape that screams function over form. But Toyota has made subtle r e f i n e m e n t that make it look sharper and more modern. The front fascia features a more angular grille design and s l i m m e r e d headlight that give it a more aggressive, confident presence on the road. The bumper design has been slightly t a k e d to improve airflow and efficiency. แอนโอเวอรัลล์เดอร์โปรเจคชันลุคโมดิฟายยันพรีเวสโมเดลโตโยต้าแฮปเอนทรีทูแม็กอิทโอเวอร์อิ่ปล่าชีดีสิสเอแวนดิทเอจอบทูดูบัดยังสติลแมนเอจทูลุคโปรเฟชชันแนลแอนอัปทูเดตในเทิร์มออฟไซส์เดอร์ไฮเอสทัมอินเอฟิลคอนฟิกูเรชันเดพันดิงออเน็ตแทสเดอร์สแตนดาร์ดวิลเบสเวอร์ชันแอนเดอร์ลองวิลเบสฟอร์ดอสหุนิทแมคซิมัมคาร์โกออฟพาสเซนเตอร์สเปซเอสไลดิงดอร์ออนบอดไซส์ยังสติลสแตนดาร์ดในมอสวาเรียน วิชเมกโหลดดิ้งแอนด์ออลโหลดดิ้งเอบริสเอสเปเชียลลี่อิงไทสเปซอโลยวิวฟอกแรมแอนด์บอดีคันเลอร์ไซมิเรอร์กิฟต์อีกเอสลี่พรีเมียมเอฟยูออฟโฟลด์ไฮเออร์ทริมนั่วสเตปปิ้งอินไซด์เดอร์สองพันยี่สิบห้าไฮเอสเดอร์บิเกสอิมโพรเมนต์อ่าอินคอมฟอร์ตแอนด์เทคดีไซส์เอ็นยูแบร์โบนคอมเมอรเชียลแวนอันนี่มอล์โตโยต้าแฮสคลีอารีลิสเตอร์ทูคัสตอมเมอร์ฟีดแบ็กแอนด์โฟกัสออนแมคกิ้งเดอร์เคบินมอล์ค่าไล The Dashboard Layout is clean and functional with a new นล c 8 i n c h ท็อปสก n ีนอ t t โฟเ e น t i นต์ซิสเต t t ซ n ทต e n t t รอนต์แ t น r t s ซ p p p อร์ a p p l e c a r p l a y a n d a n d r o i d Auto, which is a big plus for driver s who spend a lot of time on the road the material used are a mix of hard plastic and soft touch surface with an emphasis on durability because let's face it this b r a n will likely be used hard the seat s are noticeably more supportive than in previous generation วิตเตอร์ยูในดิร้ายเวิร์ลซีดออริจินในดิแบ็กเดอะคอม포ตเลเวลแฮส์ดีนอินพร็อฟเดพันดิงออฟเดอะคอนฟิคูเรชันยูแคสีไดนิเวอร์ฟรอมสองพูสิบห้าพีเทลเดอะพาร์เซนเจอร์เวอร์ชันคัมวิดไฮแบ็กซีดเฮดเรสและเพลนตี้ออฟลีกรูมอีเวนในดิทิร์ตแอนด์โฟร์ดโรว์แอร์คอนดิชชันนิงเวมรันทูเดอะเทเบิลในดิไฮเออร์ทริมแอนด์เดอะอาร์มัลติพล์ชาร์จิ่งพอร์ตแอนด์สตอเรจคอมปาสเมนต์ทรูเอา โตโยต้าแฮร์ริ่งเอลซ์แพ็กเกจเดอะไฮเอสวิดมอร์เซฟตี้ฟีเจอร์แดนเอเวอร์บีฟอร์สแตนดาร์ดเซฟตี้เทคโนโลยีในคูร์โตโยต้าเซฟตี้เซนต์วิชบุนเดิลถูกเก็ตเตอร์อะดัพตีฟครูซคอนโทรลเลนดิพาร์ตัวอัลเลอร์ดออโตเมติกอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งแอนด์ไปเดสเตียนดีเท็กชันแทสเอลซ์ออเอเรียอาร์วิวคาเมราฟรอนต์แอนด์เรียปาร์กิ้งเซนเซอร์แอนด์ไลท์สปอร์ตมอนิเตอริงอวัยวะเบิร์กออนซัมวาริเอนดิสฟีเจอร์โกเอลองเวออินแมคก Especially for those using it as a passenger s h u t t e r or long-distance hauler. Now, when it comes to performance, the 2025 HS i c o n t i n u e with a similar engine lineup, but with a few e n h a n c e m e n t for efficiency and reliability. Under the hood, you find a 2.8-liter turbo diesel f c y l i n d e r engine that p r o d u c e around 174 horsepower and 450 n e w m e t e of torque. It's paired with either a six-speed manual or a six-speed automatic transmission, depending on the market and configuration. The diesel engine has proven to be a workhorse, torquey, reliable, and fuel-efficient. Well it's not fast, and it's not meant o be, but it pulls strong, even with a full load. The ride quality has also been noticeably improved. Toyota's take the suspension setup to better absorb b u m p and reduce cabin noise. Making long t r i p a lot more comfortable for both the driver and passenger. Handling is, as expected, more about stability than agility, but the steering feel responsive enough, and the h i g h e s t does n t feel as cumbersome to m a n e u v e r as you might think for a vehicle of its size. Fuel economy will vary depending on how it's used, but on average, the diesel model a r e s a g n g around 8 to 10 l i t s per 100 k m Which is decent considering the vehicle size and capacity. As for pricing, the 2025 Toyota Hiace starts around เครื่องหมายดลา40,000ดอลสหรัฐ for The Base Cargo Version and g o up to around 60,000 o อลลาร for the fully loaded passenger variant with all the b e l l and w h i s t l e Of course, prices will vary depending on y o u r r e g i o n option, and whether you're getting the van for commercial or private use. But overall, อิสคองเพ็ตติฟิตบลีดพลายเวนยูแฟคเตอร์อินโตโยต้าทริปเลชันฟอร์ลองควิตตี้แอนด์โลเมนทีแลนด์คอร์สทูเรฟอิดอัพเดือนสองพันยี่สิบห้าโตโยต้าไฮเอทดัสเอนบรีอินเวนเดอร์บิวบัดอิดด้าส์รีไฟล์อิดอิสสติลเดอร์เดพเอนเดเบิลเวิร์คคอร์สอิสอเวอร์บีบัดน่าวิดมอร์คอมฟอร์ตเบเตอร์เทคแอนด์โมเดิร์ลเซฟตี้ฟีเจอร์แดกแม็กอิสเอลอทมัลลิเวเบิลฟอร์บอสคอมเมอรเชียลแอนด์ไพรเวตยูเซอร์เวเตอร์ยูเฮลลิงคารโก้ทรานสป Or d u i n g a bit o f b o t h the HS i g h c o n t i n u e to be one of the most versatile a n on the market. If you found this review helpful, make sure to hit that like button. Subscribe if you have n t already, and drop a comment below. Would you consider the 2025 HS i g h for your business or family? Thanks for watching, and o u l l see you in the next one.